แล้วเทียบอันนี้บอกได้เลยดกกว่า หลายท่านเคยบอกผมว่าโอ๊ยดกไม่จริงหรอกอันนี้ดกจริง หมายความว่าเราคุมปัจจัยอย่างอื่นเนี่ยเอาสายพันธุ์เป็นตัวเทียบนะครับ กล้าบอกได้เลยว่านี้ดกกว่าเพราะว่าเราคัดมาในเราก็ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเราวันนี้เราอยู่ที่ไผ่ซางมนไม่ใช่ สวนไผ่ Nanaaphan หนองชะอมปราจีนครับอยู่กากอไผ่ดกพิเศษไผ่เลี้ยงหวานดกพิเศษอันนี้พันคัดนะครับสิบสามปีแล้วครับจากเมล็ดนะ อันนี้เราก็มาขุดเง่าแล้วก็ชำไว้ตั้งแต่ฝนที่แล้วครับดูนี่รากแน่นๆแล้วมีหน่อเลยดูหน่อทีเนี่ยเนี้ยมันจะหน่อใหญ่มากนะครับแล้วก็ชำมันแน่นมาก น่าจะฝนที่แล้วอะเนาะตั้งแต่ช่วงเราขุดมาเนี่ยก็น่าจะประมาณเจ็ดเดือนหกเดือนนะครับนี่ มาจากเง่าทั้งนั้นแล้วมันหน่อทั้งนั้นเลยครับนี่ หน่อทั้งนั้นเลยตอนนี้ก็ดกพิเศษก็คนก็รู้จักกันมาพอสมควรนะครับ บางท่านวันนี้ก็มีส่งไปรษณีย์กันเห็นไหมครับนี่หน่อมีทั้งนั้นแหละครับหน่อออกเขียวแล้วก็ตัวนี้หน่อดกครับ คำว่าดกนี่นะมันจะดกได้มันต้องหลายปัจจัยนะอ่าคล้ายๆคล้ายๆก็เคยเราพูดไปแล้วคอนเทนต์หนึ่งก็คือว่าถ้าเราจะเทียบว่าอันเนี้ยดกกับไม่ดกเนี่ยนะต้องคุมปัจจัยให้เท่ากันเช่นอันนี้ใส่ปุ๋ยหนึ่งกิโลอันนี้ใส่ปุ๋ยหนึ่งกิโลเท่ากันพื้นที่เท่าๆกันแล้วเทียบอันนี้บอกได้เลยดกกว่า หลายท่านเคยบอกผมว่าโอ๊ยดกไม่จริงหรอกอันนี้ดกจริง หมายความว่าเราคุมปัจจัยอย่างอื่นเนี่ยเอาสายพันธุ์เป็นตัวเทียบนะครับ กล้าบอกได้เลยว่านี้ดกกว่าเพราะว่าเราคัดมาในเราก็ทำข้อมูลนะเก็บข้อมูลเลยว่ามันได้เท่าไหร่นะครับอ่าอันนี้ก็ดกนอดกแล้วหนอใหญ่แล้วลำใหญ่ด้วยลำก็ใช้ได้แต่ลำค่อนข้างจะตันนะครับสำหรับการที่จะไปทำบันไดทำแคร่ไม่ได้เพราะมันมีมันมีเนื้อตันนะครับพูดง่ายแต่ไม่ใช่เป็นไผ่ตันนะเนื้อมันตันก็คือประมาณสักเม็ดครึ่งขึ้นไปก็จะเริ่มมีรูหน่อที่สองก็จะใหญ่แล้วครับเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม หน่อที่หนึ่งที่สองนี่ก็เริ่มใหญ่แล้วครับ อ่าอันนี้เราเลี้ยงไว้ในถุงหกคูณสิบสองนะครับพร้อมส่ง อ่าท่านใดสนใจก็กิ้งก้างมาหรือไม่ก็อ่า ทักทายมานะครับ อันนี้ไผ่เลี้ยงหวานดกพิเศษพันคัดจากเมล็ดสิบสามปีนะครับขอบพระคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ